อัปเดตวงแม่ค้ากันสักนิดนึงนะคะ ใครทำอะไรกันบ้างนะคะ ใครขายอะไรนะคะ แล้วก็ใครกันนะที่ทำให้น้องลิซ่าค่ะ ถึงกับเสียอาการขนาดนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เจนนี่ค่ะ เธอมีการมาอัพรูปภาพนะคะ ลงใน IG ด้วยนะคะ เอนี่แม่ค้าชาแนลนะคะ มาขายแว่นตาหรือเปล่านะ เห็นเธอโฟกัสไปที่แว่นตานะคะ แล้วก็มีการโพสต์นะคะ คลิปนี้ค่ะ ลงใน IG Story ด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เธอเขียนข้างล่างตรงนี้นะคะ ว่าวันนี้ค่ะ เอาขนมกระต่ายนะคะ มากินด้วย แต่เท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นแครอทนะคะ เจนนี่ ก็คงจะประมาณนั้นนะคะ แล้วเธอก็มีการมาโปรโมทนะคะ Vogue เกาหลีค่ะ ฉบับเดือนมีนาคมนะคะ ที่เธอไปขึ้นปกด้วยนะคะ ก็มาในลุคนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเปรี้ยวเข็ดฟันอีกแล้วนะคะ เห็นมีอยู่แค่2ภาพนะคะ ซึ่งภาพด้านในตอนนี้แอดก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ ถ้าเดี๋ยวเห็นเพิ่มแล้วนะคะ ด้านในเดี๋ยวแอดออกมาทำข่าวให้ดูแล้วกันค่ะ ส่วนสาวโรเซ่นะคะ แม้ว่าเจ้าตัวค่ะจะไม่ได้อัพอะไรลงใน IG นะคะ แต่ปรากฏว่านะคะ โรแมนติกแลมป์ตัวนี้นะคะ ที่มันสร้างเงาๆแบบนี้ค่ะ ตอนที่น้องแชงเนาะไลฟ์ใน V Live นะคะ กลับขายดิบขายดีซะงั้นค่ะ ก็บอกแล้วนะคะว่าวงแม่ค้าค่ะบลิงนะเห็นอะไรแวบๆนะคะ ก็ซื้อตามไปหมดอะค่ะ แล้วก็เห็นว่าโรเซ่นะคะ มีการไปซื้อนะคะ ไปฝากเฮียเท็ดดี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งสตูดิโออีกด้วยนะคะ แม่น่าสนใจดีเนาะ เพราะว่าเธอก็ชอบไปอยู่ในห้องอัดตอนดึกๆนะคะ แหมมีแลมป์แบบนี้ค่ะ ก็คงจะได้ feel ไม่น้อยเลยนะคะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะ เมื่อวันก่อนเนาะ เธอมาไลฟ์ใน V Live Plus นะคะ แล้วก็มีการเอาลิปมันเนาะมาให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือเป็นของแม่บาค่ะ แล้วก็เป็นการซื้อชิ้นที่2เอามาให้เธอนะคะ แล้วเธอก็เอามาให้ดูว่าเนี่ยมี2ชิ้นแล้วนะที่ได้2ปีติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักมากค่ะ เธอเอามาใช้ด้วยนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คนที่ให้ไปเนี่ยป่านนี้ก็คงจะกรี๊ดแล้วอะเห็นพี่ซูใช้นะคะ คือให้ไปแล้วก็ใช้นะคะ แล้วเธอมีการพูดทิ้งท้ายว่าอีกไม่นานเนาะ เร็วๆนี้ค่ะ เธอจะมาไลฟ์อีกนะคะ ก็ยังไงก็คอยติดตามกันแล้วกันค่ะ ว่าเธอจะมาไลฟ์ผ่านช่องทางไหนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็นะ ส่วนใหญ่พี่ซูจะมาใน Channel Plus นะคะ Plus มันจะเป็นแบบเสียเงินนะคะ ส่วนด้านน้องลิซ่าก็เมื่อคืนนี้เนี่ย Youth With You Season 3 ก็เริ่มโปรโมทแบบหนักหน่วงนะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยรูปภาพนะคะของน้องลิซ่านะ แล้วก็น้องลิซ่าก็มีการปล่อยรูปภาพเหล่านี้นะคะ ลงในเว่ยป๋อด้วยเหมือนกันค่ะ พร้อมกับมี teaser เปิดตัว mentor ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะได้เห็นอาการของน้องลิซ่านะกรี๊ดหนักมากค่ะ แม่อยากจะรู้แล้วนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะกรี๊ดหนุ่มคนไหนนะคะ ถึงได้มีอาการขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่นะคะ ภาพเป็นคลิปเต้นนะคะของน้องลิซ่าแบบแวบๆนะ ทั้งชุดขาวนะคะ แล้วก็ชุดอมวยนะคะ เป็นชุดแดงชุดนี้นะ เพื่อเอาใจแม่จีนนะคะ เท่าที่แอดดูเนี่ย ถ้ามาดูเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆกับชุดนาจานะ แต่ชุดนาจาของน้องลิซ่าเนี่ยราคาไม่เบาเลยนะคะ พอเข้าไปส่องแล้วเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของมิวมิวนะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ลูกของ Prada อีกทีหนึ่งค่ะ กางเกงอย่างเดียวเนี่ยปาไป 23,700 นะคะ ส่วนเสื้อนะคะก็อยู่ที่ 25,800 ค่ะ แล้วก็ที่น่าตกใจคือถุงเท้านะคะ คู่นี้ค่ะ ดูน่ารักนะสีขาวแบบนี้นะคะ มีระบายระบายนิดนึงนะคะ 23,850 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้แม่เจ้า total look นะคะปาไปนะ 73,350 บาทเลยนะเนี่ย ก็ไปรายการจีนที่ไรนะคะ ก็ได้แต่งชุดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ารายการนี้จะชอบนะคะเอาชุดของมิวมิวนะคะมาให้ลิซ่าใส่อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็อย่าแซวน้องเลยนะ แล้วชุดนี้ค่ะก็ปรากฏว่าโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ก็สมกับเป็นวงแม่ค้านะคะ ขายดิบขายดีนะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะที่เอามาใช้นะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะของสาวๆแบล็คพิงค์ทั้ง 4 คนนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้แล้วกันค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า